สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐธยา อภิสิทธิ์เดชาชัยนะคะ จากศิลปะสยาม 999 ตั้งอยู่ที่อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ จุดเด่นของกิจการนะคะ จะเป็นหัตถกรรมหินอ่อนนะคะ แล้วก็ จะเป็นในส่วนของของขวัญของที่ระลึกนะคะ ของตกแต่งบ้านค่ะ ชื่อผลิตภัณฑ์นะคะก็คือ My Heart ค่ะ ได้แรงบันดาลใจมาจากความรักความศรัทธาในองค์ของพระพิฆเนศค่ะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่คิดนะคะ เนื่องจากว่า My Heart เนี่ยจะเป็นในส่วนของข้อมือ ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงนะคะ ซึ่งมีความรักความศรัทธาในองค์พระพิฆเนศค่ะจากการที่อบรมโครงการนี้นะคะ ทางเรานะคะ ศิลปะสยาม 999 ได้รู้จักลวดลายมากขึ้น เดิมจากที่ไม่เคยรู้จักเลย ไม่ว่าจะเป็นลายเครือวันหรือว่าลายต่างๆของสุโขทัย แล้วก็ได้นำมาประยุกต์นะคะใช้ในการขึ้นงานใหม่ และซึ่งมันเป็นงานใหม่จริงๆของทางศิลปะสยาม 999 ซึ่งเราไม่เคยทำมาก่อนเลยค่ะ เราศิลปะสยาม 999 นะคะ ขอขอบคุณนะคะทางโครงการนะคะที่ให้โอกาสได้เข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ